กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC เมิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับสาวพวงคือเก่าเด้อ มื้อนี้สาวพวงกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้า มื้อนี้ถือว่าแดดพอสมควรเนาะ แดดแดดเนาะ ทางหลังก็อาจจะเป็นทุ่งนาหรือว่าไฮ่นาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วเนาะ 4 โมงแลงแล้วนี่ แดดก็ยังแฮงคือเก่าเนาะ แดดกล้าขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือบริเวณเดิ่นเถียงนาสาวพวงเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าแดดพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้ ป้าโธ่ หลังจากที่ว่าก่อนหน้านี้ฝนตกเนาะ เป็นทิศเลียนติด บ่เห็นฮอดแสงแดดโดย <laughs> โอ้ย เว้ากันเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง มามื้อนี้นะ ป้าโธ่ แดด สิออกไปทางใดก็ฮ้อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แดด โดย สาวพวงสิพามา พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศเนาะ ตอนสิแดดๆ แฮงๆ เนาะ ป้าโธ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทุ่งนาไฮ่นาตากล้าสาวพวงกะ ข้าวก็ออกหมากหมดแล้วไฮ่นะ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย หมากเขียบนาสาวพวงกะดกได้ปีนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ดก ปีนี้ก็ดกพอสมควรเนาะ หมากใหม่ก็ดกปีนี้ นี่หมากนี่ก็บ่ทันสุกซ้ำเนาะ ตาตี่ซื่อๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้า ถือว่าแดดพอสมควรเนาะ มื้อนี้สาวพวงกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะแม่พี่น้อง กะบ่ได้ไปทางใดเด้อเนาะ นอนไฮ่นอนนา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศรอบๆ เดิ่นเถียงนาสาวพวงเองเนาะ กะกว้างเติบเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะกว้างพอสมควร เพราะว่าเฮาเอาไว้แบบพาผูกงัวเนาะ เดิ่นสำหรับไว้ผูกงัวผูกควายเนาะ ป้า แดดขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง บริเวณเดินเถียงนาสาวพวงเด้อกะ กว้างเนาะพ่อพี่น้องกว้างพอสมควรนั่นแหละเนาะเพราะว่า เอาไว้ผูกงัวผูกควาย <laughs> อันนี้ก็ เป็น โอ่งเนาะโอ่งน้ำ ที่ว่าเฮาโตงไว้เนาะโตงไว้กินเนาะโตงน้ำฝนไว้กิน เพราะว่าสิซื้อก็ บ่มีเงินหลายเนาะ เงินเฮาก็ไว้ซื้อแบบอย่างอื่นเนาะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเฮาก็อีแม่แล้วก็อาจสิ ของอุของเองไว้โตงน้ำกินเนาะ โดย แดดคักอีหลีมื้อนี้ สองสามมื้อแล้ว แดดเมื่อวานนี่ก็แดดแบบนี้แหละมื้อแรกวานนี่ก็เนาะ โอ้ โดยตอนนี้สาวพวงก็ขึ้นมาเทิงเถียงแล้วเนาะเพราะว่าสาวพวงค้างหวดเข่าไว้เนาะพี่น้อง สาวพวงก็สิมาสุมไฟก่อน เดี๋ยวจะน้อยเข่าเฮาสิบ่สุกเนาะ ตื่นมาก็เป็นคนดังแล้วพี่น้องสาวพวง ดังไฟหนึ่งเข่าทุกมื้อ <laughs> โอ้ย กำลังอายเนาะพี่น้อง นั่งเฝ้าไฟหดเข่ากันเนาะพี่น้องยันเข่าบ่สุกเนาะเพราะว่า ไฟเขาก็ต้องสุมตลอดเนาะ จะได้มันสิบ่ลุกเดี๋ยวเขาสิบ่สุกเนาะพี่น้อง สาวพวงก็มีแต่นอนไห้นอนหน้าเนาะนอนกับหลานแล้วก็เอื้อยเนาะ พ่อกับแม่ก็นอนหน้าอีกต่างหากเนาะเพราะว่าสาวพวงนะมีหน้าสองทงเนาะพี่น้อง พ่อกับแม่เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวกับเลี้ยงควายเนาะอยู่หน้าทงนี้สาวพวงก็เลี้ยงงัวงัวก็ หกโตสั่งน่ะเนาะทางสาวพวงเลี้ยงหกโต ทางพ่อเลี้ยงงัวกับประมาณ ห้าโตเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเลย แล้วเลี้ยงงัวกับควายเนาะทงนาทงนะสาวพวงอยู่ทงนี้ก็เลี้ยงแต่งัวเนาะงัว แล้วก็แบ่ตัวนึงเนาะ งัวหกโตสาวพวงเลี้ยงเพราะว่าเฮาก็แบ่งกันเลี้ยงเลยเนาะ แบ่งกันเลี้ยงกับอีพอเนาะ โดนๆเทื่ออีแม่แล้วก็อาจสิมาหน้าทงนี้เนาะส่วนหลายแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายกับอีพออยู่หน้าอีกทงนึงไปพี่น้อง สาวพวงแล้วก็เอื้อยแล้วก็ลานก็อยู่หนูอยู่หน้าทงนี้เนาะแบ่งกันอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ปะบ่ได้หน้าทงนี้ก็ กำลังพ่อแม่พี่น้อง กำลังอายเนาะ หลายคนก็อาจสิสงสัยเนาะว่าอีสังห้อยไว้เนาะพ่อพี่น้อง อันนี้ก็อาจจะเป็นปลาเนาะ ปลาแห้ง เฮาเอามาจากโต่งเนาะ วังนั้น คือสาวพวงเว้าเนี่ยเนาะ เพราะว่าทิดก่อนน่ะฝนตกเกือบคู่ทิดเกือบคู่มื้อเนาะ ทิดหนึ่งว่าซั่นซะ ทิดหนึ่งฝนตก เฮาก็ได้ปลาเนาะ ว่าสิกินก็กินบ่ไหวเนาะ เพราะว่ากินแต่ปลาคู่มื้อหลาย เฮาก็เบื่อแล้ว เฮาก็เลยไว้ เฮาก็เฮ็ดตากแห้งไว้กินหลายมื้อเนาะ แบบนี้พ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นปลารดเนาะ ปลารดแล้ว เพราะว่าเอื้อยลาวเฮ็ดแห้งแล้วก็ตากไว้เนาะ ตากไว้กินหลายมื้อแหละ ตอนนี้ข้าวเฮาก็สุกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำข้าวปุ้นแบบบ้านๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หอม หอมกลิ่นบักนาวตั๋วๆ อยู่เนาะ เอาเส้นข้าวปุ้นก่อนเนาะทุกคน ข้าวปุ้นซื้อมาแต่ตลาดนัดมื้อเช้านี้เนาะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยหน่อไม้ต้มเนาะ คิดอยากกินส้ม ก็มาโคเลใส่กันเลย หอมมะนาวเด้ ชิมมันก่อนเด้อ พอดี พอดี ขวดโคโคนัทเสียดาย พอ โดยตอนนี้สาวพวงก็กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวแลงก็บ่มีอาหารก็บ่แซ่บหรอกเนาะ เพราะว่าตำข้าวปุ้นเนาะ ตำข้าวปุ้นบ้านๆ เฮานี่แหละ ตำข้าวปุ้นใส่กับหน่อไม้ต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวพวงมักตำเนาะ ประเภทตำสาวพวงมักๆ เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยสาวพวงก็ฝากแหน่เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพวงแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง โดย วาจาใดสาวพวงเว้าบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย